มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ตามประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 และมาตรา 39 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ในประกาศนี้ สาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ หมายถึง ช่างผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการตรวจสอบและแก้ไขข้อขัดข้องของพื้นที่การติดตั้ง อ่านแบบ ถอดแบบเพื่อติดตั้ง ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาได้อย่างปลอดภัย การควบคุมงานติดตั้ง ตรวจสอบและแก้ไขข้อขัดข้อง คุณภาพการติดตั้ง ทดสอบ วัดค่าทางไฟฟ้า แก้ไขข้อบกพร่องของบริภัณฑ์ ซ่อมแซม บำรุงรักษา โดยกำหนดให้ขนาดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไปตามข้อกำหนดของมาตรฐานการติดตั้งไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา ข้อ 2 มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ แบ่งออกเป็น 2 ระดับ 2.1 ระดับ 1 หมายถึง ช่างผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการอ่านแบบติดตั้งเบื้องต้น ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา Solar Rooftop และปฏิบัติงานตามคำสั่งได้อย่างปลอดภัย มีความสามารถในการใช้และดูแลรักษาเครื่องมือ อุปกรณ์การอ่านสัญลักษณ์ แผนภาพทางไฟฟ้า การแก้ปัญหาข้อขัดข้องในการติดตั้งของบริภัณฑ์เบื้องต้น 2.2 ระดับ 2 หมายถึง ช่างผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการอ่านแบบ ถอดแบบเพื่อติดตั้ง ควบคุมงานติดตั้ง ให้คำแนะนำช่างระดับ 1 ตรวจสอบและแก้ไขข้อขัดข้อง พื้นที่การติดตั้งคุณภาพการติดตั้ง ทดสอบ วัดค่าทางไฟฟ้า แก้ไขข้อบกพร่องทางบริภัณฑ์ ซ่อมแซม บำรุงรักษาได้อย่างปลอดภัย ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ระดับ 1 ข้อ 3 ข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพ ในสาขาช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ให้เป็นดังนี้ 3.1 มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ระดับ 1 ได้แก่ 3.1.1 ความรู้ ความเข้าใจ ประกอบด้วยขอบเขตความรู้ความเข้าใจในเรื่องดังต่อไปนี้ 3.1.1.1 ความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน 1. การใช้และการดูแลรักษาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล 2. ความปลอดภัยในการขึ้นที่สูง 3. การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า 4. การปฐมพยาบาลผู้ถูกช็อคไฟฟ้า วงเล็บไฟฟ้าดูด หรือได้รับอุบัติเหตุ 5. สัญลักษณ์ความปลอดภัย ทั้งนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3.1.1.2 การตรวจสอบพื้นที่หน้างานก่อนการติดตั้ง 1. การตรวจสอบพื้นที่ติดตั้ง 2. การใช้เครื่องมือ 3. การอ่านแบบติดตั้งเบื้องต้น 3.1.1.3 การติดตั้ง 1. การติดตั้งโครงสร้างรองรับแผงเซลล์แสงอาทิตย์ตามแบบ ก. การอ่านแบบประกอบชิ้นงานเบื้องต้น ข. การใช้เครื่องมือยกอุปกรณ์ PPE และอุปกรณ์ขึ้นที่สูง ค. การกำหนดจุดยึด ง. การใช้เครื่องมือช่างในการเจาะยึด จ. การประกอบโครงสร้างรับแผง ฉ. การตรวจสอบการยึดและความแข็งแรง 2. การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ก. การยึดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ข. การตรวจสอบการยึดและความแข็งแรง ค. การเชื่อมต่อสายระหว่างแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ง. การใช้งานมัลติมิเตอร์ 3. การติดตั้งท่อหรือรางเดินสายไฟแบบต่างๆ 4. การติดตั้งสายไฟฟ้า 5. การเข้าหัวและเชื่อมต่อสายไฟฟ้า 6. การติดตั้ง PV Array Combiner Box 7. การติดตั้งชาร์จเจอร์ 8. การติดตั้งแบตเตอรี่ 9. การติดตั้งอินเวอร์เตอร์ 10. การติดตั้งระบบกราวด์ DC 3.1.2 ความสามารถประกอบด้วย ขอบเขตความสามารถในการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ 3.1.2.1 เตรียมการก่อนติดตั้ง 1. ตรวจสอบพื้นที่หน้างาน 2. เตรียมอุปกรณ์ 3.1.2.2 ติดตั้ง 1. ติดตั้งโครงสร้างรองรับแผงเซลล์แสงอาทิตย์ 2. ติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ 3. ติดตั้งท่อหรือรางเดินสายไฟแบบต่างๆ 4. ติดตั้งสายไฟฟ้า 5. เข้าหัวสายและเชื่อมต่อไฟฟ้า 6. ติดตั้ง PV Array Combiner Box 7. ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ 8. ติดตั้งระบบกราวด์ DC 9. ติดตั้ง DC Circuit Breaker 10. ติดตั้ง DC Surge Protection 11. ติดตั้ง DC Fuse 12. ตรวจสอบการติดตั้งทางกายภาพ 3.1.3 ทัศนคติประกอบด้วย การปฏิบัติงานที่ตรงต่อเวลา การรักษาระเบียบวินัยในการทำงาน ความปลอดภัยในการทำงาน ความซื่อสัตย์ ความละเอียดรอบคอบ และความประหยัด